ทำงานทำงาน นะกวาดใบไม้เสร็จแล้วเราก็จะเดินนะทีนี้ หาเดินแล้ว หาเดินเก็บลูกไอ้นั่นน่ะ ลูกวอลนัทก่อนเด้อ นี่เมื่อวานนี่กวาดขยะนี่โอ้ยงานเยอะเลยพี่น้องอาศัยอยู่ในป่านี่ ก่อนจะเดินถึงหน้าบ้านนู้นพุ่นละพุ่นน่ะ ไกลเติบอยู่พี่น้อง เห็นไหม ฉันก็ตัดต้นไม้ออกเมื่อวันก่อนนั่นเนาะ แล้วก็จะมาดูว่ามันมีอะไรไหม เห็ดลูกบอลมันเกิดอีกหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว หาเดินดูก่อน อ้าวอีหยังล่ะ โอ้ยเฮ็ดให้ตกใจเถอะไอ้นั่น ต้นไม้มันลั่นพี่น้องเพราะว่ามันจะหลุดมัน เขาเรียกอีหยังวะ นี่แม่พี่น้อง มันสิหักกันนะ นี่ ต้นไม้ค่อยนี่ เห็นไหม นี่มันรวมมันเอ็นเบิดแล้วนี่เห็นบ่ มันมีตัวหนึ่งค้ำไว้ซื่อๆเราพยายามนั่นเห็นบ่ ล้มเยอะเลย เราพยายามหา อะไรล่ะ หาต้นที่มันล้มๆหาฝ้าวตัดนะพี่น้องรีบตัดนี่เห็นไหม เราตัดกันวันเสาร์ที่แล้ว เดี๋ยวก็วันหยุดอีกแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่แกก็มาตัดนี่เห็นไหม พากันตัดต้นไม้เนี่ย มันหนาวแล้วพี่น้องเฮาต้องคอย ฝ่าวเฮ็ดฝ่าวทำเนาะพี่น้องเนาะ นี่จากหมาได้เหี่ยวย่างมาอัน เดินมาก่อน เห็นไหมนี่ฉันก็ตัดต้นไม้ฉันเห็นไหมวันก่อนน่ะฉันตัดตรงนี้แหละ ป่าข้าวโพดเขาเจ้ากับบ้านเนี่ยตัดเด้พี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดบ่เกิดว่าโอ้หนาวหนาวนั่นมันก็สิบ่เกิดแล้วเนาะ ยังหาก่อน เอาถุงมาวันนี้ไม่เอาตะกร้ามาหรอกมันหนักนี่เอาถุงกะว่าได้เต็มถุงนี่ก็จะพ่อนะพี่น้อง ไปเก็บเอา โอ้ยเดินมาสวนผลไม้ก็ลืมเอานั่นมา ลืมหิ้วน้ำมาด้วย ย้อนมันหนักนี่แหละมันก็เลยบ่ได้หิ้ว ลืมหิ้วน้ำมาลดไอ้นั่น ไม่เป็นไรหรอก พูนพูนอะตรงถนนเข้าหน้าบ้านโน้นพูนตรงกับโพดพูนพี่น้อง สันบ่ย่างไปดอกเด้อเมื่อย อย่างเก่งก็จะมาแค่ตรงนี้แหละ ไม่ได้พาเดินไปถึงถนนหรอก เมื่อย เพราะว่าเราต้องเดินไปท้ายป่าอีกนะ โอ้ต้นนี่ข่อยตัด หรือพ่อใหญ่ตัด โอ้พ่อใหญ่มาตัดตัวนี่ต้นนี่แม่ นี่ อ๋อ หรือข่อยว่า ข่อยตัดออกเลาะมัน จำบ่ได้ว่าเจ้าของตัดก็สิมีแต่ข่อยล่ะวะ มาเบิ่ง นี่เอ้ยมันหมดแล้วก็ต้องมาเก็บอีกตัวเนาะ ลูกวอลนัทเนี่ยมันหมดแล้วข่อยกินดีนะพี่น้อง กินทุกมื้อนั่นแหละไอ้ก็คลายเครียดคลายเหงาได้เด้ เป็นแบบไอ้ เขาเรียกอะไร เพลินดีนะพี่น้อง เก็บแล้วก็เพลินดีเถอะ หนาวหนาว <coughs> ไม่ กินยาอะไรเนี่ยค่อยออกมานี่พี่น้องมันบ่ไหวมันมาตากลมไงมันมาเป่าลมน่ะเราก็ต้องป้องกันตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่ว่ายานี่มันทำให้หลับเด้อ ข่อยก็สิจังว่าข่อยย่างแล้วข่อยบ่อยากหลับหั้นนะพี่น้อง หลับแล้วมันยาว หลับยาวเลยนะ มาหาเก็บหมากอันนี้ดีกว่าเนาะ ป้องกันไม่ให้ตัวเองนอนหลับก็ต้องมาเก็บอันนี้แหละ เก็บหมากอันนี้ จะเข้าไปเก็บก่อน ในวันนั้นเรากองไว้ตรงนี้ต้องเยอะเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ มันก็หกหามองนี่นะ อันคอยเฮ็ดตัดทางเจ้าของหั่นล่ะบ่า โยนกิ่งไม้เขามาใส่นี่นี่บ่ <laughs> บ่รู้ว่ามันสิมีแนวกินอยู่ในนี่นะ โยนเข้ามาแม่มันนี่โลดตัวมันบ่ล่ะมาสุมอยู่ในนี่ล่ะ บัดนี้เจ้าเองก็ต้องเดินเข้ามาทีนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> เฮ็ดไปแล้วก็บ่พ้นเจ้าของ ตลกว่ะ เอาถุงมาใส่ เก็บกิน มันคักเด้จังว่าใส่ถุงมือพี่น้องกลัวมือดำ มือมันไม่ใช่ดำแบบอย่างเปื้อนนะ ดำหมึกนะดำแบบเป็นหมึกเลยเนี่ยนะพี่น้องมันไม่ออก1 เดือนแล้วเราจะไปหาหมอเราต้อง ทำตัวทำมือให้มันสะอาดหน่อยนึง เขาสิว่าไปจก ไปเผาถ่านไปจกดากหมามาบ่ มันคือบ่ออก1 เดือนแล้วมันก็ไม่ออกพี่น้องมือข่อยนะ ฉันก็เลยต้องใส่ถุงมือ มันเป็นจังไหนฮะ เปลือกมันนี่สิคือหมักไอ้หมักกาวเป็นพวกที่เขาย้อมผมหรือเปล่าวะ เนาะคล้ายๆอย่างนั้นแหละข่อยว่า เป็นพวกถ้าบ้านเราก็เรียกพวกอะไร ต้นย้อมผมต้นอะไรนะข่อยว่าเด้ มันไม่ออกเลยนะพี่น้อง หาสูตรดีๆไม่ได้เลย ไม่รู้จะเอาวิธีไหนไป ที่ชอบเก็บต้นนี้เพราะว่าต้นนี้มันแน่น เนี่ย นี่ลูกมันจะแน่นๆนะพี่น้องนี่ เขาเรียกว่าอะไรลูกมันติดปีกเปลือกมันติดกับเม็ดมันน่ะ แต่อันนั้นน่ะ อันนั้นอีกต้นนึงน่ะมันจะเป็นแบบไอ้ บีออกง่ายๆนะเปลือกมันจะร่อนอันนั้นนะต้นนึงน่ะแบบออก แต่ว่ามันก็ แต่อันนี้มันแสบกว่าง่ายกว่ามัน เวลาเราไอ้นั่นน่ะ เวลาเราผ่าอันนี้มันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันจะติดเปลือกออกมาเลย แต่ถ้าเราผ่าอันนั้นน่ะเปลือกมันจะร่อนออกมาก่อนและทีนี้มันก็ ทำให้เราเปื้อนมือเปื้อน แตกทางใส่ข้อยชอบสนิทนี่ พันนี่ ข้อยชอบ พันนี้มากกว่า โอ้โห เหลือเยอะอยู่ตัวนี้ พุ่นน่ะ เต็มพื้นเลย เป็นกระเวิมกระวามบัดนึงบัดน้อกินยามาแล้วทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะว่ายามันทำให้เรานอนหลับอะเนาะยารุนแรงอะนะ ยาสำหรับกลางคืนน่ะนะพี่น้องกินแล้วก็พักผ่อนนอนนะ อีสันก็จะบ่อยากนอนเนาะนอนแล้วมันจมบ่ตื่นเลยเด้ นอนเพียโอ้ยสิตาลืมขึ้นก็บ่ขึ้น ที่สาเหตุเพราะกินเพราะว่าขี้มูกไหล แล้วก็เรากะว่าเราจะออกนอกบ้าน ออกมาหาเห็ดหา วอลนัทไง เราก็เลยกินแม่มเลย โอ้พี่ เต็มเดินนี่พี่ เยอะ เอาสักถุงใหญ่ๆถุงใหญ่ๆนี่เห็นไหม เก็บเพิ่นเลยนี่เห็นไหม เก็บเพิ่นกินเพิ่นนั่นแหละก็กินสองมื้อก็เบิดแล้วนี่ ถ้าได้นั่งนะ ถ้าได้นั่งไอ้ปอกนั่งเอียงก็เขาเอิ้นนั่งทุบเนี่ยโอ้โหลุกไม่ขึ้นเลยดึงหูไม่ขึ้นเลย เพราะว่ามันอร่อย ติดใจ ทุบไปทุบมาแล้วก็ เดี๋ยวลูกนี้ก่อนเดี๋ยวลูกนี้ก่อนประมาณนั้นอ่ะกินไปกินมา ไม่ลุกทีนี้ก็เหมือนกับกินกระบอกอ่ะ เหมือนผ่าลูกบกนะพี่น้องผ่าไปเลยกินไปน้ำกับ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  บ่แล้วเป็นเนี่ยป่ะนะ เดี๋ยวลูกนี้ก่อนลูกนี้ก่อนก็จังสิพ่อ บ่พ่อเป็น ผู้นั้นลูกข่อยห้องสดๆพี่น้องหมาร้องเลย นี่นะ ได้เยอะเลย มันย่างเหลือเยอะอยู่ข่อยก็ ไปกินเลย นะนี่ ชนิดนี้นะมันดี นี่ชนิดนี้นะมันดีนี่เห็นไหม ลูกแบบนี้มันมีหลายพันวอลนัทนะแต่พันธุ์นี้ฉันชอบ มันทุบง่ายโอ้ย มันสับง่ายเอามีดอิโต้สับปุ๊บโหลด แล้วก็แตกออกเปละออกแต่อันนั้นถ้าสับแล้วไม่ดีก็มันก็ เปลือกมันจะหลุดมาก่อนไง เปลือกมันจะหลุดมาก่อน แต่ก็ดีเบิดนั่นแหละ